เจ้พี่น้อง วันนี้จ้ะพี่น้องสุขุสุขคนสบายดีกันบ่จ้าข่อยก็สบายดีอยู่ Hello everyone, how are you? For me, I'm okay every day, every minute. Come enjoy noodle and beef steak, beef steak noodle with me. โว้ยเลิศสแมนแตนเลย Have vegetable capsicum and corn too. มี capsicum กับ อันนี่แม่อันนี้ยังก็ละอัน บักเขีย บักอือ บักตูน corn corn ข้าวโพด ข้าวโพดขาดไม่ได้คือข้าวโพดเนาะ <laughs> เลือดเสมันเต็มเลยบัดทีนี้โบยมามามาโซยกันโซยกัน มาสิมามาโซยกันโซยกัน ออกมาโซย ออกมาโซยอุ้ยแม่จ๋าโบยเลือดเสมันเต็มเลย ซุ่มซ่าม is very clumsy is me. ออกมาโซย มาโซยอัน ผัดมาม่าโคราชนี่ผัดหมี่โคราช ผัดหมี่โคราชบอกกับอันสเต็กเนื้อ สเต็กเนื้อแบบว่าอันสเต็กเนื้อลมควัน แบบว่าสุกสุกดิบดิบโบเลยจะไม่แต่เลย ซา <laughs> refreshing บ่เดี๋ยวเสียงแต่เลยเชียดโชคดีจากพี่น้องสุขุสุขคน เลิศ ลุยเด้อปัจจุบัน มาปัจจุบันลุย ลุยลุยลุย come enjoy me โบ้ยพุ่นน่ะ สิให้เบิ่ง มันเลิศ อืม อืม ไม่ได้ tasty มันนัว อืม อืม เลิศ พุ่นน่ะ สิให้เบิ่งเส้น เส้นอันนี้แม่น เส้นอัน มีโคราชไหมพุ่นน่ะ อืม อืม แซ่บ บ่เลยมันจังเลย เนื้อบู๊เลยมันจังพี่น้อง เฮ้ยเบิ่ง อืม อืม Very tender. อืม อืม หวาน So sweet. อืม ระฆังไหลแล้วอืม ให้ไปหอบใส่ระฆังไหลหรอกอืม อืม นั่งพับเพียบ เป็นกุลสตรีนะ กุลสตรีไทย อืม อืม เลิศ อืม เผ็ดอืม Spicy noodle. อืม It's awesome. ถ้าจะไม่กินข้าวหนังเสียงไม่กินกัน What are you having for lunch today? Come join me. Sunshine today. No rain. It's beautiful day today. แดดมันออก ฝนไม่ตก อากาศดี มันนี่กับลูกเฝ้าคือเก่าหรอกทูบ้าน แล้วไม่ได้รักซักผ้า ซักผ้ามันก่อนแล้ว สิออนสดอยู่ไม่ได้ออนสดลายมือยุงอืม อืม ยุงครับ ไม่ได้ออนสดเลยทั้ง YouTube ทั้ง Facebook อืม มันแซ่บ ไปให้กินได้ผัดมาม่า นั่นผัดมาม่า ผัดอืม มีโคราช แล้วก็แบบว่าย่างเนื้อ ดิบแน่สุกแน่มันแซ่บ คนที่แบบนี้มันแซ่บ มันนิ่มเห็นไหม นิ่มฝรั่งเพิ่งกินแบบนี้ มันนิ่มเด้ สมัยบ้านเฮาแบบสิบ่กินเลยเนาะที่มันเป็นดิบๆสุกๆเนาะเวลาเฮาปิ้งเราปิ้งต้องให้มันสุกเลยเนาะบัดนี้มันแข็งปิ้งเนื้อถ้ามันสุกถ้าปิ้งแบบสิมันนิ่มลองเฮ็ดเบิ่งนะ มันบ่หยาบนะอืม ถ้าเฮ็ดแบบสุกเลยสิมันหยาบมันแข็งอืมมันบ่แซ่บมันแห้ง ถ้าเฮ็ดแบบสิว่ามันแซ่บ อืม ได้เวลาแง่งข้าวโพดอืม อืม ว่ารถไถนาข้าวโพดหวานหวาน corn really sweet. อืม My daughter and me, we love corn, but my husband don't like corn. I don't know why. อืม So good. น้องชายกับแม่น่ะมักกินข้าวโพด เพราะเนี่ยบ่กินเด้ โดนๆกินเสียข้าวโพดอืมถ้าเป็นพ่อทำไร เขาให้กับข้าวอยู่บ้านนะหรือว่าใส่ข้าวโพด ให้ข้าวยามมื้อแลงอืม ให้กับข้าวอิหยังก็ตามสิบ่มีข้าวโพดอืม เขาเรียกว่ามัก แต่ยายพูดมัก กับน้องชายอย่างโบ้เลยสิมันแต่มีข้าวโพดมันแซ่บมันหวานอืม คันให้กับข้าวอยู่บ้านนะเพราะยายสิบ่กินข้าวโพดเด้อืม คันไปกินข้าวข้างนอก คันเพิ่นสั่งสเต็กสั่งหยังมาจั่งซี้นะคันมีข้าวโพด เพิ่นจะกินแหน่หน่อยหนึ่งเพราะเป็นมารยาทไง ส่วนมากคันไปกินข้าว ข้างนอก มันสิมี พวกสเต็ก สิมีชิป เขาจะเอาข้าวโพดมาให้จักหน่อยหนึ่งซี้นะอืม มีผักจั่งซี้นะ อืม แซ่บ อืม แล้วแต่มันแต่ แฟนคลับธรรมดา กินน้ำก่อนสิบอกฟัง คนนี้เป็นแบบ เป็นแฟนคลับพันธุ์แท้คือกันเพิ่นเข้ามาด่าแทบทุกคลิปเลยเข้ามาด่าแต่เรื่องครอบครัว อืมข้อยก็บ่บอกกันดอกเพราะว่าเฮ็ดคลิปออกมาให้เพิ่นเบิ่งเนาะว่าให้เพิ่นด่าไปเพิ่นด่าคำหยาบๆคล้ายๆแบบ มีมื้อนี้มื้อเช้านี่เห็นคอมเมนต์เพิ่นด่า อืม ขอกินก่อน รักแต่ลูกสาวไม่รักลูกชายว่าซั่นว่าอืม อืม รักลูกลำเอียง อืม รักลูกลำเอียงรักแต่ลูกสาวไม่รักลูกชายไม่เอาลูกชายมาอยู่ด้วยอืม ก็สั่นว่ะอืม เป็นแม่ที่ดีไม่ใช่ไม่ได้เอาไปไว้ละ ก็เคยบอกให้ฟังอยู่เลยเนาะ บ่เครียดให้แล้วหรอกแต่ว่าก็ตอบรับไปธรรมดานี่ล่ะอืม ด่าโลดบ่ขี้คร้านด่า เฮารู้อยู่แก่ใจเฮาเนาะ ก็เคยเว้าให้ฟังอยู่ ตอนน้อยๆจะเอาน้องไทยไปอยู่นำมันน่ะ เสือบักหลามนำเด้บักหลาอืม บัดนี้ย่ากับลุงป้าป้าป้าก็คือพี่สาวพี่สาวแฟนยายชมพู่คนที่เป็นคนไทยที่เพิ่นเสียไปน่ะ อยากให้เอาน้องแตงไทยกับลูกชายมาเด้เพราะเพิ่นบ่อยากได้นะอืมเพิ่นบ่อยากเลี้ยงไง อืมมันเพิ่นเอาไปหมดเลยไปหมดเลยบ่อยากเลี้ยงซั่นน่ะเพิ่นก็ว่าเนาะ อืม ลูกเจ้าน่ะไปหมดเลยซั่นน่ะป้านะอืม ที่ลูกชายอยู่นำซุมื้อนี้บัดนี้ ย่า ย่ากับลุงว่า บ่ให้เอาไป เลี้ยงเพราะมันยังน้อยอยู่ว่าจั่งซี้อืม มันยังน้อยอยู่ ถ้ามันใหญ่ค่อยมาเอามันสำคัญว่า ให้มันใหญ่สักอายุสิบปีสิบห้าปีค่อยมาเอามันซั่น พอพอใหญ่แล้วเราไปเอาอืมมันบ่มาอืมเฮ็ดจั่งใดได้เนาะอืม เห็นบ่ มันบ่มาอืมเห็นบ่ มันบ่มาพี่น้องเพราะมันใหญ่แล้ว อืมบ่คือน้องไทยเด้อืมน้องไทยเว้าง่ายเด้เห็นบ่อืม น้องไทยเจ็ดปีแปดปีนี่เนาะแม่บอกมาอยู่นำนี่ มาเลยเด้น้องไทยเว้าง่ายอืม ปลานี่เว้ายาก บ่มาอย่างเดียว อายุสิบห้าปียังนอนอยู่นำย่าอยู่อืม คันย่านอนคนเดียวบ่ได้เด้ อายุสิบห้าปีนั่นน่ะนอนนำย่าเสยแม่โอ้คนละเงินอืม อีหลีเด้พี่น้อง ย่านอนคนเดียวบ่ได้อืมเป็นเรียนเรียนของเรียงนั่นน่ะอืม คันหลานมานอนนำเพิ่นก็นอนบ่หลับผู้เฒ่าเนาะเห็นบ่ เพิ่นเลี้ยงมาอย่างลูกเลยนะอืม ว่าลุงกับลุงกับย่าบ่ให้เอามาบัดนี้พอมันใหญ่มาแล้ว เดือนสิงหานี่ก็อายุครบสิบห้าปีอืม พอมันใหญ่มาแล้วมันบ่อยากมาแหมอืม ติดย่ามัน เป็นห่วงย่ามันไง อืม คุณจำ โทรนี่โทรโทรเว้ากัน บ่ซุมื้อดอก เจ๊ยังพูดกับยุ่งอืม ยามแม่ผู้ว่างมันพูดก็โทรหาอืม แล้วเพิ่นมาโทรหาแม่เที่ยอืมเพราะหยังบ่ ย้านแม่มาเอามาอยู่นำอืม เวลาแม่โทรหาก็ ขอแต่เงินอืม ส่งให้เทื่อก็ขอแต่เงินป้าเพิ่นบอกไงอืมป้าเพิ่นบอกให้หลานเพิ่นขอเงินแม่ ประจำอืม ขอแต่เงิน เอาแม่ส่งไปให้แล้วเด้แม่เอาให้แล้วเด้อืม เอาอีกเอาอีก มาอยู่นำแม่สรุปมันจะบ่มีปัญหาเรื่องเงินสนอกอืม เห็นบ่ บ่มา มาอยู่นำแม่นะลูกนะแม่สิซื้อกุ้งตัวใหญ่ให้กินมันจะบ่มีปัญหาเรื่องเงินนะลูกนะเนาะอืม จะอยู่สุขสบายอืมบ่ เวลาเขาแบบว่าถ้าน้องมานะน้องใหญ่แล้วนะแบบว่าน้องมีงานทำจังซี่นะน้องก็กลับไปหาลุงหาป้ากลับหายาก็ได้บ่เป็นหยัง บ่แม่ก็บ่ว่าคือพี่แทงไทยเห็นบ่อืมว่ามีเงินมีทองกลับไปเยี่ยมเมืองไทยหาลุงหายาหาป้าแม่ก็บ่ว่าเด้อืม สิเอาเงินเอาซองให้เพิ่นไงแม่ก็บ่ว่าอืม ขอให้มันอยู่นำแม่แม่สิเลี้ยงอย่างดีเลยทั้งพี่แทงไทยเห็นบ่ว่าจังซี่น่ะอืม พี่ไทยอยากได้หยังก็ได้อืม อยากได้รถพ่อก็ซื้อให้อยากได้หยังก็ได้จังซี่นะสะดวกสบายอยากไปกินเที่ยวกับหมู่กับพวกก็ได้อืมเงินทองบ่ขาดมือจังซี่มามามาลูกมาหรอก มาอยู่นำแม่มาอยู่กับพี่ซะเนาะอืม บ่ฮักแม่กาก็เลยว่าจังซี่เนาะ ฮักอยู่ฮักแม่ฮักแม่แต่ว่าน้องฮักไผก็กันก็เลยว่าจังซี่เนาะฮักย่าเพิ่นว่าจังซี่นะอืมเพิ่นว่าเพิ่นฮักย่าอืม อืม แล้วไผรองลงมาลุงเกอเพิ่นว่าจังซี่นะลุงเกอก็คือลุงเพิ่นเลี้ยงเพิ่นมาเนาะอืม แล้วไผให้อีก ป้าซิมอืมป้าซิมก็คือแม่หลวงผินอืม แล้วไผอีก พี่จันไทยอืม พี่จันไทย เอาแล้วแม่ล่ะลูกแม่เป็นคนสุดท้ายเอาไปว่าอีกแล้วอืม แม่เป็นคนสุดท้ายเพราะเฮาบ่ได้เลี้ยงเพิ่นนะอืมเนาะมีแต่ย่าเลี้ยงเนาะอืมบ่ มันก็บ่แม่นความผิดของเฮาเนาะเฮาสิเอามาเพิ่นบ่ให้เอามาแหมเฮ็ดจั่งใดได้พวกเจ้าว่าบ่ เฮาก็ คนเฮามันเลือกบ่ได้เนาะบ่อืม อีหลีเด้ ฝืนบ่ได้อืม แต่น้อยน่ะเพิ่นว่าบ่ต้องเอามาบ่ต้องมาเดี๋ยวถ้าผัวฝรั่งเธอบ่ดีเธอสิมาตีลูกข้าตีอิหยังก็ตีฆ่าลูกหลานฉันเพิ่นว่าจั่งซี้น่ะอั่นลุงกับลุงกับย่านะอืม เพิ่นย้านผัวฝรั่งบ่ดีเอาน้องแตงไทยมาเป็นหนูทดลองก่อนว่าซั่นว่าอืม มันใหญ่แล้วค่อยมาเอามัน อืมพอมันใหญ่แล้วเราไปเอามันบอกมันบ่มาพี่น้องให้ข่อย ผูกเชือกล่ามคืองัวคือควาย จูงจมูกมันมามันก็บ่ได้เนาะบอกเจ้าว่าบ่อืมก็บ่ได้ บอกคนเฮาคนบ่แม่นงัวเป็นควายเนาะ อืม นั่นล่ะข่อยเว้าให้ฟังหมดแล้วเด้ อืม อีหลีเด้ เว้าให้ฟังหมดแล้วคลิปใดคลิปใดก็ได้อืม ก็สิให้เว้าให้บอกทุกคลิปมันก็น่าเบื่อหน่ายเนาะแม่นบ่ก็สิเว้าแต่เรื่องเก่าเนาะเอาแต่เรื่องเก่ามาเว้าจังซี้นะอืมเนาะ ขนาดแม่แม่โทรเว้านำเด้อืม บอกว่าแม่สิมาอยู่นำให้บ่อยากเว้านำแม่อืม หายเลยเด้อืมทั้งเที่ยวปิดโทรศัพท์อย่างนี้เลยอืมอีหลีเด้อืม เป็นจั่ง มันจะโทรมาป้าเพิ่นมาเว้านำอืม ป้ามาเว้านำป้าเพิ่นก็ขอเงินเนาะป้าเพิ่นขอเงินดีมักขอเงินป้าเพิ่นน่ะ บอกลูกชายมา แตงโมมานี่มาขอเงินแต่แม่ตัวเนี้ย ตัวจะเอาหยังมาบอกแตงโมกับปากกาเนาะเพราะว่ามันขอมันแล้วไหม <laughs> ก็ตอนนั้นก็ขอแต่เงินขอแต่เงินนะ เพิ่นก็บอกตัวใครได้ตัวตัวอู้เอง <laughs> แตงโมก็ได้อู้กับป้าเพิ่น ตัวใครได้ตังค์ตัวก็อู้เองเพิ่นกี่การอู้กับแม่อะไร <laughs> อู้ใหญ่ก็ขอแต่ตังค์ มันก็กลายกับเพื่อนนั่นละอ่อนเนาะแบบว่าคนใหญ่บอกคือมันขอมันก็มันอยู่แต่เปิ้นมันก็ตามใจเปิ้นนะเปิ้นบอกเปิ้นบอกให้ขอมันก็ของดีนะอืม มันก็ไม่อยากอู้ ไม่อยากว่ามันจะเงินอืมจักหน่อยเนาะเนาะอืม เนี่ยเพราะไม่อยู่น้ำแม่รู้มันจะไม่ปัญหาเรื่องเงินหรอกอืม เออเดี๋ยว ไม่ใช่น้ำแม่เพราะมันปัญหาเรื่องเงินเลยอืม อืมให้มันหายได้หรอกเงินแต่มันดูต่อดูอะไรอืม มันดูต่อดูอะไรมันจะขอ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 แต่สมัยก่อนบ่ขอเงินนะ พอเดี๋ยวนี้เขาไปเยี่ยมไปยามนี่อืมพอเขาไปเยี่ยมไปยามเขากลับมาเงินนี่ขอแต่เงินอืมจะเป็นเพราะทำไมอืม บ่ คอยละเงินป้าเด้อืมลุงนี่สบายเลยลุงกับยายบ่ฮู้เรื่อง <laughs> ฮู้เรื่องเพราะว่าเวลาส่งเงินส่งเงินเข้าบัญชีป้าไงอืมมา <laughs> ขอแต่เงิน <laughs> ขอแต่เงิน <laughs> ป้านข่อยเป็นธนาคารน่ะลูกอืม มื้อนั้น ขอแต่เงินหลายขอกำลังคารขอเลยบาง มันเป็นธนาคารมันเป็น เอ ที เอ็ม ด้วยเนาะอืม ผลิตเงินมาเก่งปานนั้นเด้สเนาะ <laughs> มันมาไอ้นี่เด็กพี่น้อง <laughs> อืมเป็นจัง หนี้สินก็ใส่ให้แล้วไหมเนาะอืม หนี้สินก็ใส่ให้แล้วเอาแต่เงินเนี่ยเอาละเงินอ๋อ อืม เนี่ยเหี่ยงข้างหลัง มาอยู่น้ำแม่บอกล่ะเออนี่น่ะแม่ว่าไปเถอะมาอยู่น้ำแม่ มาอยู่น้ำแม่บอกล่ะอืมนะอืมเบิ่งวิดีโอแม่อยู่ดิบ่บ่เบิ่งอืม แม่สิส่งเรียนสูงเรียนสูงๆเลยทำงานดีๆอืมอนาคตดีๆเด้อืมบ่อยู่เมืองไทยเฮามันก็ดีอยู่แต่ว่ามันแตกต่างกันกับต่างประเทศบ่มันแตกต่างกันเด้ลูกล่ะเออเห็นบ่ หิมาอยู่น้ำแม่ลูกล่ะเอ้ยอืมแม่ซื้อกุ้งตัวใหญ่ให้กินแม่สิส่งเรียนสูงๆอยากได้หยังแม่สิซื้อให้หมดเลย บักหลาคำแพงลูกแม่ เบ้อบ่